วันนี้จะพามาดูแอร์1ตัวนะครับ จะเป็นของ LG นะครับ สภาพเก่ามาก และได้ทำการตรวจเช็คดูแล้วนะครับ ปรากฏว่าตัวนี้แอร์น้ำยารั่วนะครับ รั่วที่บริเวณนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เราเชื่อมแล้วเที่ยวหนึ่งเหมือนกันครับ แต่ไม่อยู่ เดินน้ำยาเดินเครื่องแล้ว ปรากฏว่ายังรั่วอยู่นะครับ ก็เลยต้องซ้ำแผลอีกเที่ยวนะครับ นี่ขนาดเน้นแล้วนะครับ อาจจะเกิดจากการลามนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมใหม่อีกเที่ยวนะครับ นี่แผลแรกก่อนที่เราจะทำการเชื่อมคิดว่าเกิดจากสนิมนะครับ นี่หลังจากเชื่อมเสร็จเที่ยว2ครับ เที่ยวนี้เน้นๆเลย เน้นพอกเลยนะครับ เราก็ทำการเติมน้ำยาแล้วเดินเครื่องเข้าไปอีก1ครั้ง เพื่อที่จะหารอยรั่วผมอัดไว้ประมาณ 65 นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูคอยล์เย็นครับ ตอนนี้ดูน้ำยาที่คอยล์ร้อนเดินให้นิ่มก่อนนะครับ ได้ทำการแว็กน้ำยาแว็กระบบหมดแล้ว นี่นะครับ หลังจากเราเชื่อมรอบ2นะครับ ปรากฏว่าอยู่นะครับ ไม่มีฟองเหมือนเที่ยวแรกนะครับ โอเค ถือว่าหายใจโล่งครับ เพราะว่างานเชื่อมเป็นงานที่ลำบากอยู่เหมือนกัน และแอร์เก่าด้วยท่อเป็นสนิมท่อผุว่างั้นเราก็ทำการประกอบเดินเครื่องนะครับ ลมก็แรงดี แอร์ออกมาเย็นปกตินะครับ ถือว่าจบงานนะครับสำหรับ LG ตัวนี้ ขอบคุณครับ